Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming อ่า Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ เอ้ย ไม่แมวกับพริบ <laughs> และนี่คือรายการ SecondzCastGaming นะ อยู่เกมเดิมนะครับ Minecraft นะครับ อ่า ก็คือบางคนสังเกตว่า เฮ้ย อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย ก็คือ ผมได้ทำ spawn ใหม่แล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยให้มันดูดีหน่อย ทางเดินเนี่ยมีพวกนี้ใช่ไหม เออ อุ้ย <laughs> คลิป <laughs> ไอสัตว์ อ่า ก็ทำได้ทำ spawn ใหม่ไว้นะฮะ ไว้ให้สำหรับพวก ที่แบบดาวน์โหลด map ไปนะครับ แบบถ้าดาวน์โหลด map ไปเล่นกับเพื่อน เอ้ย เล่นคนเดียวมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมมันจะกลายเป็นตัวผมแทนใช่ไหมเวลาเล่นเข้ามาเล่นอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็น multiplayer ครับ ไอจุด spawn อ่ะ เวลากดเข้ามาครั้งแรกอ่ะ มันจะไปอยู่นู่นนะครับ นู่นเลยอ่ะ นั่นเลยอ่ะ ไอตรงนั้นอ่ะ ไอตอน part หนึ่งที่ผมเกิดมา มันได้ไปเกิดตรงนั้นเลย แล้วทางทางไปทางมาก็ลืมหมดแล้วฮะ ต้องดูพิกัดเอาว่าถามเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ map เฮียวะเนี่ย เออ ก็เลย ทำนี่ไว้ให้ครับ เป็น spawn point อันใหม่นะฮะ ก็มีลงทุนโกไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวว่าทำฟาร์มทองแล้วก็เลยจัดแม่งเลย อ่า ก็คือที่หายไปสองสามวันนี่ไม่ใช่ไปทำอะไรนะครับ ก็ไม่ไม่เล่นเกมอื่นนะครับ มาเล่น Minecraft ไม่แหละ แต่ว่าผมซุ่มครับนี่ผมดู ผมซุ่มนี่ไว้ งอ obsidian จากทุกที่หนแห่งนะครับ ก็มือมีใต้ slime chunk ส่วนหนึ่ง แล้วก็ บริเวณรอบๆโลกนั่นแหละ ส่วนหนึ่งนะครับ ใต้โลกพวกนี้แหละ อ่า แล้วก็ หนึ่งวัน หนึ่งวันที่ <laughs> แบบในส่วนหนึ่ง โอ้โอ้โอ้นอนก่อนดีกว่า <laughs> รู้สึกจะมืดไม่ค่อยปลอดภัย เข้าบ้านก่อน นี่อันนี้ก็เป็นแบนเนอร์ อุ้ย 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 จะเอาเหรอ โอ้ ขยะครับ ทิ้งไหนดีวะเนี่ย ได้แครอทด้วย ก็คือมีสามวัน สองวันขุด obsidian ทั้งหมดนี่แหละ มันก็ไม่สองวันเต็มนะก็ครึ่งครึ่งกลางๆครับ ประมาณวันหนึ่งแล้วกันตีไปเวลาทั้งหมด แล้วก็ อีกประมาณสองสามชั่วโมง ผมก็มาขุดไอ้นี่แหละฮะ ไอ้ที่ทำ gold farm นะครับ อุ้ย ไฟไหม้เต็มเลย <laughs> เสียวเหลือเกิน เฮ้ย spider เยอะ เดี๋ยวเราต้องเก็บของพวกนี้ไว้ทำที่ไว้ผูกครับ อ่าอันนี้จะมาพูดถึงโครงร่าง <laughs> เดี๋ยวนะ ผมขอจัดการอื้อ ไม่ดาบไม่แรงวะ อ๋อ sharpness วี มีแรงกว่านี้ไหม พอดีเล่นกับเพื่อนเพลินนะ มันติดแบบ damage ทีเดียวตาย <laughs> อู้ใจเย็น อ๋อ เราต้องมีสมัยใช่ไหมตีมอน เดี๋ยวผมไปหาแลกสมัยมาฮะ ขอเคลียร์มอนสักครู่นะครับ แป๊บนึง อือ โอเคนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนสลามช้างแหละ ผมก็นั่งขุดไปขุดไปขุดมาขุดไปขุดมาแหละ ก็ประมาณสัก สี่ห้าชั่วโมงครับ เนี่ย <laughs> มันคือมันไม่ลึกเหมือนสลามช้างไง แล้วอีกอย่างมีที่ขุดเพชรแล้วด้วย เออ เพชรก็เริ่มล่ำซ้ำนะ มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะ ก็ขุดเฉยๆ ดูขุด obsidian ครับ สมมติสังเกต เอ้ย พี่เสกหรือเปล่า เร็วไปเปล่าเนี่ย อ่ะดูเนี่ย ขุดไป เนี่ย ขุดอย่างกับ cobblestone เนี่ย <laughs> แป๊บเดียวได้ครับเนี่ย คือเอาน้ำไปราดแล้วก็ขุดครับ คือว่ามันที่ขุดมันโหดแล้วไง จะขุดอะไรก็ง่ายๆใช่ไหม เออ ก็คือตามนั้นแหละครับ ขุดแป๊บเดียว ขุดเท่าที่เห็นน่ะ อ่า วันนี้เราจะพูดถึงโครงร่างนะครับ เราจะวางโครงร่างให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง เออ แบบจะทำ จะทำเครื่องก็ต้องมีออกแบบกันใช่ไหม งอ เป็นคนหลักการ แล้วก็วางไปลักษณะอย่างนี้ คล้ายๆอย่างนี้นะครับ คือหลักทำงานของมันนะครับ ก็ แบบมีประตู Nether เยอะๆใช่ไหม แล้วตามที่คุณรู้เนี่ย มันจะเป็นประตู Nether เนี่ย มันจะมีพวก pig ซอมบี้เดินออกมาได้ใช่ไหมครับ นะ พอมันเดินออกมาเนี่ย ให้มันไหลลงน้ำครับ เนี่ยน้ำที่ผมตั้งไว้เนี่ย พอไหลลงน้ำเสร็จทำไง ก็ เดี๋ยวผมว่าจะทำแบบให้มันรวมไว้ แล้วค่อยฆ่าทีเดียวครับ แบบได้เลเวลด้วย ได้ ได้ของด้วยฮะ อ่า หรือว่าจะทำเป็นแบบ auto นะครับ ตั้งไว้แล้วก็ให้มันตายเองนะ มีสองแบบอะไรเงี้ย แต่ว่าคงทำไว้แบบโอ้ วางผิดก็ไม่เป็นไร แป๊บเดียว ไม่ใช่ปัญหาฮะ <laughs> แบบ ตั้งแต่มี Efficient V นี่รู้สึกเหิมเกิมขึ้น อ่า วันนี้เราจะทำไว้คร่าวๆนะครับ เพราะว่า มัน มันไม่ค่อยพออะไรนะครับ <laughs> หินเราก็ Obsidian เราก็มีแบบ ขีดจำกัดของมันอยู่นะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> โอ้ย กูเพิ่งขุดมา อ่ะ เราก็ตั้งไว้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ เราจะทำให้ดูก่อนฝั่งเดียว อันนี้คือทั้งหมดแบบ เยอะ เยอะ ไม่ไหวอะ ไม่ไหว ไม่ไหว อ่า ลักษณะ อ๋อ ยังไม่ถึง อุ้ย เสียงไข่ไก่ป่ะเนี่ย อ่า บางคนถามว่า พี่ทำไมต้องใช้ไอซ์นะฮะ ก็คือ ถ้าให้แบบมันมอนมันไหลไปใช่ไหม แบบถ้าอยากให้มันเป็นน้ำขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ก็ให้ใช้ไอซ์ไปครับ ไอซ์มันลื่นแล้วก็เข้าน้ำอีกฝั่งได้ เดี๋ยวไปค่อยไปดูกันเนาะ ตรงนี้เราลงน้ำ ลงน้ำจะรอดหรือเปล่าเว้ย เออ เกือบลงน้ำแข็งเลยสัส <laughs> อ่า เอ้ย ผมลืมนะ ตรงนั้นมันต้องวางข้างบนด้วย คือฝั่งหนึ่งเนี่ย ใช้หลายกองอยู่นะ ไม่ใช่ใช้น้อยนะเนี่ย ไอ้เครื่องไอ้เนี่ย ผมถึงว่า โอ้ทำดีไหมวะ จะไม่ทำมันก็ขาด เดี๋ยวยังมีโปรเจกต์ฟาร์มแบบฟาร์มถ่านหินนะครับเนี่ยถ่านหิน กระดูก โอ้ อีกเยอะ เกลียดแล้วอะ ทุกคนแบบ ถ้าแบบถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวทำในครีเอทีฟแม่งเลย เปิดครีเอทีฟโหมดเสกของทำจบ วันเดียวแน่นอน แต่เราก็เล่นไปเรื่อยเราไม่รีบใช่ไหมบางคนเราแบบเฮ้ยพี่ผมอยากได้แล้วเนี่ยรีบๆหน่อยดิ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว อ่าเราได้เป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้เลย แล้วก็โอ้ยตรงนี้ผม <laughs> โอ้ลืมวาง ตรงนี้ด้วยครับ คือแบ่งแบ่งเป็นสองประตู หมดไปกี่กองแล้วเนี่ยโอ้โหผมขุดมาสองวันแม่งจะหมดแล้วภายภายในไม่กี่นาทีครับแม่งจะหมดแล้ว <laughs> รู้สึกแบบ รู้สึกโอ้ เซ็ง การขุด obsidian นี่ทุกคนคงจะน่าเบื่อมากเลยครับสำหรับผู้เล่น Minecraft ทุกคนนะฮะผมเข้าใจดีครับ เออตรงนี้เรา ใช้ดินไปก่อน โอ้ตกกระตายไปเนี่ยลอง เออ อ่ามันก็ลักษณะเป็นแบบนี้ครับเหมือนเป็นประตูประตู Nether ที่ใหญ่มากหลายๆบานนะครับ อ่าเราก็จะมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม โอเคเราก็หยิบไฟแช็กขึ้นมานะฮะเราจุดไป จุบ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  อ่ามันก็ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ จุบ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  เนี่ยพอเป็นอย่างนี้ใช่ไหม พอมันดุแหลกแหลก <laughs> พอมันเดินออกมาใช่ไหมมันก็จะลงลงน้ำมาแป๊บปุ๊บเดี๋ยวผมทำให้มันยาวๆไปนู่นเลยให้มีเครื่องพวกระบบก่อนอันนี้วางโครงล่างไว้ก่อนอย่างเงี้ย อ่าสมมติเราลงเราเป็นเราเป็นหมูนะ เออผมเป็นหมูนะฮะอันนี้ปล่อยปล่อยคีย์บอร์ดนะฮะผมทำเป็นเมาส์ อ่าพอโดนน้ำแข็งไปเนี่ยเห็นไหมมันจะไหลไป สังเกตว่าถ้าไม่เป็นน้ำแข็งมันจะไม่ไหลไปครับมันจะแบบ ช้าๆมัน มันต้องทำน้ำสองต่อครับคือมันวุ่นวายก็เลยเอาน้ำแข็งดีกว่า แล้วตอนนี้ก็ตกหูครับขอเอาออกก่อน ตกหู มากๆ โอ้ยมาแล้วตัวหนึ่งฮะเดี๋ยวก่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อน ใจเย็นนะ ซอมบี้หมู ใจเย็นใจเย็น นี่ฮะมันจะอยู่ข้างในได้ตัวเล็กด้วยน่ารัก น่ารักเฮ้ย อย่าไหลไปดิวะอย่าไหลมาดิ ก็คือถ้ามันไม่มีไม่ล็อกใครมันก็ไหลไปตามสภาพนะครับ มันไม่ขึ้นมาอย่างนี้หรอกตะกี้มันล็อกผมไง มันล็อกเป้าผมไว้ เออ อ่า เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จครับ อ่า เรามาลองดูว่าเราจะพอหรือเปล่า หินที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่า เรามาดูกันดีกว่า ว่าหินสองวันมันจะหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงหรือเปล่าครับ ของหินผมนะฮะ โห พูดแล้วน้ำตาจะไหลนะฮะ ใครว่างๆก็มาช่วยผมขุดได้นะครับ <laughs> พูดเล่นนะฮะ อ่า เราวางไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ให้เป็นโครงล่างไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็วางน้ำ พอหินหมดเราก็วางน้ำไปเลย ผมว่าประตูอื่นน่าไม่พอ เอาแค่สองประตูแรกก่อนดีกว่า เราตั้งแค่นี้ก่อน เอาประตูนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่งั้นนี่ทางจะเต็มครับ ไม่ไหว อย่างน้อยให้มันดูดีหน่อยแล้วกัน บางคนถามเอาทองมาทำอะไรครับ ก็รางรถไฟฮะ แล้วรางรถไฟทำไปไหน ก็พวกไป ดี เอ็น อะไรเงี้ย ดี เอ็น หมู่บ้าน ดี วี ซี โซนอื่นอะไรเงี้ยครับ ผมเดี๋ยวผมทำโซนอื่นเนี่ย โปรเจกต์ใหม่อยู่ สร้างพื้นที่ให้มันสวยๆฮะ อันนี้ก็น่าเรียกโตโต้มาช่วยนะครับ แต่โอ๊ย <laughs> เขาไม่ว่างนะ ติดเรียน ความจริงผมก็ติดเรียนนะ แต่ขี้เกียจอะ เหนื่อย เหนื่อยก็โดด <laughs> เหนื่อยก็ไม่โดด <laughs> แค่นั้นแหละ อ่า แล้วก็ตั้งไว้ โอ้ย โอ้ ดีนะที่กูที่กูมีที่ขุดแบบเนี้ย ไม่งั้นกูตายแน่เลย กูตายอย่างเดียวบอกไว้เลย <laughs> ถ้ากูเป็นที่ขุดธรรมดานะ โห กูไม่รอด เริ่มมาทำจากข้างล่างดีกว่าฮะ อุ้ย ตกนะ ตกนะ เอ้ย ไอ้ ไอ้ ตกน้ำไม่ใช่เหรอ โอ้ย พูดถึง Minecraft นี่ก็เก่งเหมือนกันนะฮะ แบบขุดหินมา หกสิบสี่ หกสิบสี่ อันนี้ก็สามารถแบกได้ภายในคนเดียวนะฮะ สุดยอด แล้วสามารถใช้มือต่อต้นไม้ด้วยนะครับ แหม ช่างเป็นเกมที่สุดยอดจริงๆฮะ โอ้ย จะหมดแล้วครับ ภายในไม่กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลงให้มันตรงๆ ตรงๆ อือ นี่ไง ปึ๊บ เดี๋ยวต้องไปขุดใหม่นะฮะ เดี๋ยวเอาโตโต้มาช่วยขุดเดี๋ยวครับ สงสัยจะไม่ไหวนะฮะ ต้องเรียกมาให้ได้ อุ้ย ชิบหายแล้วมึง ดิน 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 อึ๊บ อึ๊บ บาย โอ้ เกิดนี่เลย นอนนี่ บางคนถามพี่ทำแบนเนอร์ไงวะ โอ้ย ถ้าให้สอนนะ อยาก ถ้าอยากให้สอนจริงนะ เม้น เม้นไว้ก่อนนะ เม้นไว้แล้วรอแป๊บหนึ่ง แล้วเอาให้ เอาให้ผมทำฟาร์มนี้เสร็จก่อน แล้วผมจะมาสอนแบนเนอร์นะครับ ความจริงก็เปิดของฝรั่งดูแหละ อันนี้ก็ก๊อปมาล้วนๆเลยแบนเนอร์ ไม่ยากเลยฮะ แบนเนอร์เนี่ย ก็แค่ทำตามเขาครับ คราฟตามแค่นั้นแหละ มันก็มีพวก ครีเอทีฟสร้างให้เวลามันก็สวย แล้วตรงนี้ผม มันจะพอหรือเปล่า ไม่เป็นไร มันจะมืดแล้วด้วย เอา เอาเว้ย เออ แนะนำนะครับ ถ้าเล่น Survival ถ้าทำฟาร์มนี้คิดดีๆนะครับ คุณต้องมีแบบ เป็นพวก efficient เยอะๆฮะ เออ ไม่งั้นนี่วางผิดทีนี้ร้องฮะ ช่วย <laughs> แบบเล่นกับเพื่อนสองคนใช่ไหม เราแบบวางผิดอะ เกี่ยงกันขุดไอ้เหี้ย ขุดดิ มึงขุดดิ <laughs> คง โมเมนต์นี้คงแบบ โอ้โห ใครขุดนี่โคตรโชคร้ายครับ แล้วแม่งมืด โอ้ย มืด มืด นอนแล้วกัน เราไม่เสี่ยงครับ เพราะหลังจากที่โดนระเบิดบ้านไปพาแรกๆก็เซ็งเลย <laughs> ไม่อยากทำอะไรแล้ว <laughs> ไม่อยากให้มันมืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวบางคนถาม เฮ้ยพี่ มีฟาร์ม มีฟาร์มนู่น ฟาร์มนี่ ฟาร์มเหล็ก ฟาร์มไข่ ฟาร์มเมลอน <laughs> แล้วพี่ พี่ไม่เอาฟาร์มแบบ ฟาร์มของ ของทุกอย่างใน Minecraft เลยวะ โห ทำได้ก็ทำนะฮะ ฟาร์ม วิธีฟาร์มมีอยู่นะ พิมพ์ slash game mode หนึ่งนะ ก็ได้ฟาร์มเลย อุ้ย ไฟ ไฟ ไฟอะไร อันตรายเหมือนกันเนี่ย มันทำตรงเนี้ย ผมไม่ได้ปักช็อตเลยนะฮะ อึ๊บ ถึงไหนละ อ๋อ นี่ อุ้ย โอ้ เฮ้ย โคตรเซ็งนะฮะ บอกไว้เลย ผมว่าพอ พอ เอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหายละ เฮ้ย ไม่นะ ตูเสร็จแล้ว โอ้ fuck ไปหา obsidian เพิ่มแป๊บหนึ่ง สักครู่ ในบ้านนั้นจะมีอยู่นะฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> พลาดละ พลาดละ อุ้ย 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 พลาด พลาด ไม่พอ โห นี่ขุดสองวันนึงได้แค่สองประตูเนี่ย นี้ผมต้องไป หาผู้ช่วยแล้วครับ ไม่ไหว ออฟซิโอ แล้ว item frame ผมหายไปไหน ใครมาซนตีออกเลยเนี่ย โอ้ย ก็คือเคยเปิดให้เพื่อนมันดูเล่นรอบหนึ่งเพราะมันบอกอยากเห็นไง พอเปิดก็เรียบร้อยฮะ ซนที่หาย โอ้โห item frame ไปหมดเลย ซนไปบางที แล้ว obsidian น่าอยู่ในเพชรหรือเปล่า โอ้ยอยู่อีก สดเหรอ อ้าวแล้วใครมาเก็บขาเป็ดไปนี้เนี่ย โอ้ย obsidian เอ้า obsidian ที่รักเจอแล้ว ใครไม่รู้ขุดไว้หกสิบสี่ ก็เก็บดีครับ ตอนแรกเราก็นึกว่ามันไม่มีก็เลยไปขุดเพิ่ม มีถนนนี้ก็ไม่ได้เดินถนนนะ ไม่รู้สร้างไว้ทำไม เอาสร้างไว้ให้มันสวยๆหน่อย คนโหลด map ได้สบายใจหน่อย ไม่ได้โหลด map ขี้กากเลย อ่า เราก็ อุ้ย อู้อู้อู้ ตกใจ เครื่องทำงาน โอเค เสร็จนะฮะ เสร็จแค่สองประตูนะ อ่า เดี๋ยวเราไปทำระบบระบบน้ำต่อข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ย ลงเฮ้ย เกาะเอ้ย เกาะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำระบบน้ำนี้ต่อ สักนิด สักนิดนึง อุ้ย ตรงนี้ต้อง ปิดไว้ก่อนดิ เราค่อยๆทำไม่รีบ คือฟาร์มเนี้ย ยาวแน่นอน ยาวกว่าโกเลมแน่นอนฮะ แน่นอนเลย แต่อาจจะมาช้านิดนึงเนื่องจาก obsidian แบบ <laughs> ไม่พอนะฮะ อาจจะมาช้าเล็กน้อยนะครับ อ่ะเราเก็บไปส่วนหนึ่งดีกว่า โอเค เรามาทำน้ำของเรากัน ก็คือ เนี่ย จะสังเกตว่ามันเป็นน้ำข้างบนใช่ไหม ให้เราวางน้ำไว้ตรงนี้ฮะ เนี่ย ข้างบนเนี่ย เราก็แปะเข้าไป แมวมันจะสุดตรงนี้พอดีนะ เพราะผมวัดไปแล้ว แล้วตอนนี้ลืมเอาไม้มา ไหนลองตีออกสิ อ่า ใช่จริงๆด้วย โอเค ผมลืม โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกปัก <laughs> ปักฟ้าที่แหลกเลย อึ๊บ ไม้ไม้ ปึ๊บปึ๊บ พอปะวะ พอดิ ต้องพอฮะ ไม่งั้น <laughs> ผมขี้เกียจไปปั๊มไม้ใหม่นะนะโคตรน่าเบื่อเลย อ่า เราให้เราแปะไว้ตรงนี้นะฮะ จริงๆแปะไว้ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่า ทำให้มันเท่ากันแล้วกัน ตรงนั้นมันวางผิดหรือเปล่าไม่รู้ เดียวไป ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็วางน้ำแข็งเข้าไปข้างในนะ แล้วก็แปะไป ส่วนตรงนี้ก็ให้วางเป็น เฮ้ยผมวางถูกดิเพราะว่าถ้าวางตรงนี้ เหยียบมาตรงนี้แล้วน้ำมันจะไหลเข้า portal มันเดี๋ยวพัง <laughs> ให้เราวางไว้ตรงนี้นะฮะ ก็สังเกตว่านี่ถ้าเป็นเป็นม็อบพวกม็อบอะไรก็บอกแล้วใช่ไหมให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามันเอ้ย วางผิด <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ซิลทอดซิลทอดนี่ใช้ได้หรอวะ ปืดได้ด้วย ได้ <laughs> ด้วยเดี๋ยววะเพิ่งรู้เนี่ย ให้เราวางน้ำแข็งไว้ตรงป้ายนะฮะ ล่างป้ายไม่ใช่ตรงป้ายดิ ฮะ เราเราลองเป็นพวกซอมบี้หมูดูอ่าผมเป็นซอมบี้หมูนะครับเอ่อเอเอ มันจะสไลด์ลงไปเนี่ยมันสไลด์สไลด์เข้าไปแล้วก็จะเข้าน้ำมันต่อไปฮะ ก็คือถ้าคนไม่ทำแบบนี้หรือว่าหาแข็งไม่เจอ เราก็ทำแบบแบบ น้ำแล้วก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมลงไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยขึ้นมาทีเดียวอย่างงั้นมันโหมันวุ่นวายฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆใช่ไหม แล้วก็ ก็ทำได้แค่นี้แหละของหมด อ่าเป็นว่าค้างไว้แค่นี้แล้วกันครับส่วน อุ้ยตรงนี้ดิผมยังไม่เสร็จตรงนี้ โหลืมได้ไงเนี่ย แล้วของไม่พอ เอาที่เป็นทำได้แล้วกันเอาเว้ย เอาเว้ย <laughs> โอ้เอาเป็นว่าผมค้างมาแค่นี้นะครับอาจอาจจะเจอกันอีกรอบประมาณปีหน้านะโอเวอร์ไปนะก็ขอขุด ขอขุดก่อนไม่ก็เดี๋ยวผมมาทำไว้ก่อนเลยเออขุดแล้วทำไว้ก่อนเลยนะครับ อ่าสำหรับ part นี้ก็ได้ ได้โครงร่างมันเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนิดนึงว่ามันสวยหรือเปล่า แต่ฟ้าไม่ได้สวยหรอกครับเดี๋ยวตรงนี้ผมก็แปะกระจกดี อ่า ก็เหมือนอะไรไม่รู้ดำๆมาลอยขึ้นมา <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้อุ้ยบันไดลอยได้ <laughs> วันนี้ก็ได้รู้ถึงความยากลำบากของการขุด obsidian แล้วนะครับว่าขุดมาเยอะขนาดไหนก็หมดภายในวันเดียวได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ